สวัสดีครับ เคยคิดกันไหมครับว่าชามผลไม้สีสวยๆที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย เอาจริง ๆ แล้วมันอาจจะไม่ได้ดีต่อสุขภาพอย่างที่เราคิดเสมอไปนะ เบื้องหลังความสวยงามนั้นน่ะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ที่เราคาดไม่ถึงเลยก็ได้ครับ ใช่แล้วครับคำถามก็คือ ชามผลไม้ที่เราคิดว่าปลอดภัยเนี่ย มันปลอดภัยอย่างที่เราคิดจริง ๆ เหรอ คือผลไม้ที่เราตั้งใจเลือกมาอย่างดีเลยนะ มันปลอดภัยจริง ๆ หรือว่าแค่ดูเหมือนจะปลอดภัยเฉยๆ วันนี้แหละครับ เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กัน ซึ่งวันนี้เราจะมาดูกันครับกับ สาม ภัยเงียบที่มันซ่อนตัวอยู่ในผลไม้ บอกเลยว่าฟังจบแล้วอาจจะต้องกลับไปมองชามผลไม้ที่บ้านใหม่เลยแหละครับ
สามสัญญาณเตือน ห้ามซื้อ
โอเค มาเริ่มกันที่อันตรายข้อแรกเลยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยหลายคนมองข้ามไปแบบไม่น่าเชื่อเลยจริงๆนะ นั่นก็คือไอ้เจ้าจุดเล็ก ๆ ที่มันลุกลามได้ หรือพูดง่ายๆก็คือเชื้อรานั่นเองครับ เชื่อว่าหลายคนต้องเคยทำแน่ๆเลย พอเห็นราขึ้นนิดหน่อยก็คิดว่า โอ้ยไม่เป็นไรหรอกแค่ตัดส่วนนั้นทิ้งไปที่เหลือก็กินได้แหละ ใช่ไหมครับ แต่ต้องบอกเลยว่านั่นคือความเข้าใจที่ผิดแบบสุดๆเลยนะครับ เพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ยสารพิษที่มันมองไม่เห็นน่ะมันกระจายไปทั่วทั้งลูกเรียบร้อยแล้ว ไอ้เจ้าสารพิษที่ว่าเนี่ยนะครับเขามีชื่อเรียกของเขาว่าไมโคทอกซิน มันก็คือสารพิษที่เชื้อราบางชนิดมันสร้างขึ้นมานั่นแหละครับ ซึ่งตาเราเนี่ยมองไม่เห็นหรอก และมันก็ร้ายกาจตรงที่มันสามารถแทรกซึมเข้าไปลึกๆในเนื้อผลไม้ได้เลย โดยเฉพาะพวกผลไม้ที่เนื้อนิ่มๆนะ อย่างมะละกอสตรอเบอรี่อะไรพวกนี้ โอ้โห ตัวดีเลยครับ แล้วที่น่ากลัวกว่านั้นคือ ถ้าเราได้รับไมโครทอกซินบางชนิดสะสมไปนานๆนะครับ มันอาจจะส่งผลต่อตับ แถมยังเป็นสารก่อมะเร็งได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นนะครับจำกฎข้อนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลย ง่ายมากๆ ถ้าเห็นเชื้อรา แม้จะแค่จุดเดียวนะครับ ทิ้งทั้งลูกทันที อย่าไปเสียดายเด็ดขาด เพราะบอกเลยว่าสุขภาพของเราเนี่ยสำคัญกว่าเยอะครับ เอาละครับ มาต่อกันที่อันตรายข้อที่ สอง กันเลย ข้อนี้อาจจะฟังดูย้อนแย้งนิดๆนะครับ นั่นก็คือภัยจากผลไม้ที่มันสวยสมบูรณ์แบบเกินจริง เอ๊ะ มันเป็นไปได้ยังไงกัน สวยแล้วจะอันตรายได้ยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ เวลาเราไปเดินตลาดหรือซูเปอร์มาร์เก็ต เราก็มักจะมองหาผลไม้ที่ลูกใหญ่ๆ ผิวสวยๆ เงาๆ ไม่มีรอยตำหนิเลยใช่ไหมครับ เราเชื่อกันว่าแบบนั้นเนี่ยคือของดี แต่ในความเป็นจริงแล้วไอ้ความสวยงามที่มันดูผิดหูผิดตา ผิดธรรมชาตินั่นแหละครับ อาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าผลไม้ลูกนั้นน่ะถูกเร่งโตมาด้วยสารเคมีแบบจัดเต็มเลยก็ได้ แล้วถามว่าไอ้สารเร่งโตพวกนี้มันน่ากลัวยังไง ก็คือ ข้อมูลเขาบอกว่ามันสามารถเข้าไปกวนระบบฮอร์โมนในร่างกายเราได้เลยนะครับ แล้วที่มันพีคกว่านั้นก็คือ มันอาจจะค่อยๆทำลาย ดี เอ็น เอ ของเราไปทีละนิดทีละนิด โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ มาถึงอันตรายข้อสุดท้ายกันแล้วครับ นั่นก็คือเรื่องของการเร่งให้สุกครับผม อันนี้เป็นเทคนิคที่มักจะใช้กับผลไม้ที่เราอยากกินกันนอกฤดูกาลนั่นแหละครับ แล้วตัวร้ายที่มักจะถูกเอามาใช้ในกระบวนการนี้ก็คือสารเคมีที่ชื่อว่าแคลเซียมคาร์ไบด์ครับ หน้าที่ของมันก็คือบ่มผลไม้ดิบๆ ให้สุกเหลืองน่ากินแบบทันใจผู้ขายนั่นเอง แต่นี่แหละครับคือส่วนที่น่ากลัวที่สุด เพราะในตัวแคลเซียมคาร์ไบด์เนี่ยมันอาจจะมีสารพิษร้ายแรงอื่นๆ ปนเปื้อนมาด้วย อย่างเช่นสารหนูแล้วก็ฟอสฟอรัส ซึ่งต้องไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมครับว่ามันเป็นพิษต่อร่างกายเราขนาดไหน พอฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มกลัวการกินผลไม้ไปเลย แต่อย่าเพิ่งตกใจไปครับ ใจเย็นๆก่อน เพราะมันมีข่าวดีอยู่ คือเรามีทางออกที่ง่ายมากๆ แล้วก็เป็นวิธีแบบธรรมชาติสุดๆ ที่จะช่วยให้เราเลี่ยงความเสี่ยงทั้งหมดนี้ได้ครับ นี่เลยครับ เป็นเคล็ดลับง่ายๆ แค่ สอง ข้อเท่านั้น ที่ทำให้เราเลือกผลไม้ได้ปลอดภัยขึ้นเยอะเลย ข้อแรกเลยนะ ให้เลือกกินผลไม้ตามฤดูกาลครับ แล้วก็ข้อ สอง เลิกยึดติดกับความสวยเป๊ะได้แล้วครับ ลองเปิดใจยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบตามธรรมชาติของมันดูบ้าง ใช่เลยครับ แค่เราเลือกกินผลไม้ตามฤดูกาลเนี่ยนะ มันเหมือนเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดเลย เพราะอะไรนะหรอครับ ก็เพราะว่าผลไม้ที่มันโตตามธรรมชาติน่ะ เขาไม่จำเป็นต้องไปพึ่งสารเร่งโต หรือว่ายาบ่มให้สุก แถมตัวมันเองก็จะแข็งแรงกว่าด้วย โอกาสที่จะมีเชื้อราก็น้อยลงไปอีก ลองนึกภาพตามนะครับ หน้าร้อนก็กินมะม่วง ทุเรียน มังคุด พอเข้าหน้าฝนก็จัดลำไยลองกองไป คือการเลือกแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ปลอดภัยกว่านะ แต่เรายังจะได้กินผลไม้ที่อร่อยที่สุด ในช่วงเวลาที่ดีที่สุด แถมราคาก็ดีๆด้วยครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะให้สรุปเป็นประโยคเดียวที่อยากให้จำกันได้ง่าย ๆ เลยก็คือ เลือกผลไม้ตามฤดูกาลเพื่อให้ความเสี่ยงอยู่ห่างไกลครับผม ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ รับรองเลยว่าการกินผลไม้ครั้งต่อไปจะแฮปปี้แล้วก็สบายใจขึ้นเยอะเลยครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายชวนให้คิดกันเล่นๆนะครับว่านอกจากเรื่องผลไม้แล้วเนี่ยยังมีพฤติกรรมเพื่อสุขภาพอะไรอีกบ้างที่เราทำทำกันอยู่ หรือเคยได้ยินมาแล้วอาจจะต้องกลับมาคิดทบทวนกันใหม่จริงๆจังๆไม่แน่ว่าคำตอบที่ได้อาจจะทำให้เราเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับ
สามสัญญาณเตือน ห้ามซื้อ